What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม เหมือนได้ทำช่องใหม่อีกแล้วนะครับ Set Zero นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอใหม่ของ KER WU นะครับ ตบมือ วันนี้ก็เลยจะมาทำแบบ room tour เนาะ เป็น New Space Tour นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนเอาของจากสตูดิโอเดิมนะครับ ย้ายมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ผมได้ย้ายมาที่อยู่ใหม่แล้วเนาะ ก็วันนี้จะพาทุกคนไปดูแต่ละโซนแล้วกันนะ ห้องมันสี่เหลี่ยมเล็กๆ ระหว่างที่ดู room tour นะครับ ห้องใหม่ของผมเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับ ก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจนะฮะ ที่อยู่ใหม่นะครับ ฉากใหม่ห้องใหม่ แต่คนยังคนเดิมนะครับ คอนเทนต์เหมือนเดิมนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ช่องรองเท้า number one ของเมืองไทยนะครับ นี่เคลมเองนะครับ เดี๋ยวไปถือกล้องคุยกันดีกว่าไป นี่ ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ปึ๊บแล้วก็มีตู้เก็บของตรงนี้ มาเริ่มจากโซนแรกดีกว่าครับ โซนตรงนี้เนาะ โซนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโซน กล่องเก็บรองเท้านะครับ ที่ผมใช้มา2ปีแล้วอะ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่คือตู้เก็บของนะครับ Get This Easy นะครับ กล่องเก็บของสวยมากๆ เอาไว้แต่งห้องได้ แล้วก็ตรงนั้นเป็นกรอบรูปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ตรงนี้แหละแต่ยังหาวิธีแขวนไม่ได้นะเพิ่งย้ายมาอยู่มาดูต่อที่ตัวกล่องรองเท้านะครับ อันนี้คือกล่องรองเท้าที่ผมใช้มา2ปีแล้ว ขอบคุณสปอนเซอร์ป่าดอนนะครับสลัม LTD นะครับ ตัวนี้ก็คือกล่อง Fresh Box XV2 นะครับ เป็นกล่องแบบเปิดข้างด้านข้างนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะฮะผมรู้สึกว่ากล่องนี้มันจะทำให้รองเท้ามันสวยกว่าที่มันหันตูดเข้าครับ นี่ด้านข้างผม prefer แบบนี้มากกว่า แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆใช้ตามนะครับ นี่หันข้างจะแต่งห้องได้สวยมากนะครับ มาดูไอเทมกันเนาะ ข้างบนก็นี่ Nike Air Max 97/1 Sean Wotherspoon นะครับ เป็นคู่ที่รักมากที่สุดนะครับ ดูสภาพ ใส่จนเยินแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใส่แล้วครับ เอามาตั้งโชว์ดีกว่าเนาะใส่เท่าที่จำเป็นแล้วกันเนาะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะครับ ยังไม่รู้จะแขวนยังไงนะครับ นี่มีตะขอแขวนอยู่ด้วย ยังไม่รู้จะแขวนยังไง คิดอยู่อันนี้ถุงผ้านะครับ ไปช้อปปิ้งคานิวาลนะครับ นี่เลย อันนี้ hoodie นะครับ ที่ทุกคนหลายๆคนรอคอยนะครับ ว่ารอคอนเทนต์นี้อยู่นี่คือ hoodie Dew House นะครับ เดี๋ยวมาดูคอนเทนต์นี้กันดีกว่าว่าการเลือกไซส์หรือว่าเลือก hoodie เนี่ยไซส์มันแปลกมาก อยากจะให้ทุกคนติดตามนะอ่ะถ้าใครอยากดูนะ พิมพ์คำว่า Dew House มาเลย นะฮะมาดูต่อที่รองเท้านะครับ รองเท้าพวกนี้ก็เป็นรองเท้าส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่ติดมา อยู่ในสตูของผมนะฮะก็ถ้าเอามาเยอะมันจะขึ้นข้างบนนะครับ ก็ไม่เอาดีกว่าเนาะแต่ตอนนี้ รองเท้ามันกองเยอะมากกะจะเพิ่มอีกประมาณ2ชั้นนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยๆดูกันวิวัฒนาการของสตูดิโอนี้ไปนะครับรองเท้าก็จะมี Off White Zoom Fly นะครับ สีดำนี่ Air Jordan 1 ก็จะมีนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าหลังๆเริ่มเก็บ Air Jordan 1 ตัวนี้ Air J1 University Blue Air J1 Royal Blue นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mid Fearless Phantasm นะครับ นี่สวยมากๆ มีตัวนี้สวยมาก คู่สีดีมากนะครับ ตัวนี้คือ Air Jordan 1 LA to Chicago เปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ไม่ลอกเนาะ นี่ตัวนี้เลอะเลยโห Air Jordan 1 Low นะครับ Shutter Backboard นะสีส้ม ข้างล่าง ตัวนี้ก็เป็น Ambush Dunk High นะครับ สีแรกเลย OG ขาวดำนะครับ ตัวนี้เป็น Dunk High Custom พิเศษนะครับ จาก Ox Street ส่งมาให้ในวันสงกรานต์นะครับ ตัวนี้เป็น Air Force One Stussy นะครับ สีฟอสซิลเนาะเฮ้ย GD ผมไปไหนวะ เฮ้ย หายวะ ไปไหนวะเนี่ย ตัวนี้คือแถวนี้จะเป็น Yeezy นะครับ 350 Zebra Frozen Yellow นะครับ แล้วก็ Static Black นะครับ ก็เหลือ 3 คู่สุดท้ายแล้วที่เก็บนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะครับผมจะเก็บเป็นพวก แผ่นโซนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดรองเท้าเนาะ ตัวนี้เป็น AJ1 KO นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมเอามาลอยไว้ชอบสีคู่สี แดงดำขาวนะครับ ไอ้แท่นลอยนี้ซื้อมาจากApollo Sneaker Left นะครับ ไปติดตามได้ก็เอาไปแต่งห้องนี้ฮะ นี่ สวยงามมาก มันลอยด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ หลายๆคนถามมาว่า เฮ้ย มันลอยยังไง คือมันไม่ติดนะ มันเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ เราใส่แม่เหล็กไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะดูด แต่มันจะดูดไม่แรงมาก เพราะว่ามีน้ำหนักของตัวรองเท้า มันก็ทำให้มันลอยไปเป็นฉากหลังที่สวยงามนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ฉากหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี นี่นะครับ สเลดตีนะครับ แต่ไม่มีใครตีแล้วตอนนี้อยู่คนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ นี่อันนี้คือ Supreme นะครับ BAC Track นะครับ เอาไว้วัดอุณหภูมิ เอ้ย เอาไว้วัดแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ดื่มนะครับ โควิดเนาะ นะฮะ แล้วตู้เหลืองนี้ก็จะเป็น ตู้ที่จริงๆมันอยู่ในสตูดิโอเก่านะครับ แต่ทุกคนอาจจะมองไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอามาในฉากเนาะ ตู้เหลืองนี้ตอนนี้ก็ใส่พวกหมวกนะครับ Beanie Champion หมวกก็มีพวกหมวกเบสบอลนะครับ นี่ New Era New York Yankee นะครับ อันนี้ Smile Club ข้างหลังก็เป็น The Weeknd นะครับ ของ One Day We Go Home ชั้น 2 ก็จะเป็นตุ๊กตุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ได้มานานแล้วจากแพลตฟอร์ม ยังไม่รู้ตรงนี้ยังจัดไม่เสร็จอ่ะ กระเป๋า Supreme อะไรพวกเนี้ย นะฮะ นี่ข้างล่างก็เป็น Charging Station นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย มาอีกมุมนึงครับ มุมนี้ที่เห็นขาวๆเนี่ย คือมันแสงมันเข้าทางนี้เนาะ เป็นหน้าต่างนะครับ อยากจะดูวิวไหมล่ะ ดูวิวหน่อยแล้วกัน ดูวิวหน่อยแล้วกัน โอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้จะเป็นวิวชั้น 30 นะครับ นี่ อันนี้เป็นวิวฮะ แต่ มัน รบกวนนิดนึงนะฮะ นี่ มาละ กลับมาละ แสงมา โซนนี้นะครับ จะเป็นโซนที่อยู่ข้างๆโต๊ะทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของ Tower Box นะครับ Wooden Stool ครับจริงๆมันนั่งได้แต่ตอนนี้ยังนั่งไม่ได้ครับรองเท้าที่ ค้างในการรีวิวยังอยู่เต็มเลยนะครับนะจะให้ทุกคนติดตามนะครับ Wooden Stool ตัวนี้ไม่ได้เก็บรองเท้านะครับส่วนใหญ่ก็เก็บเป็นของนู่นนี่นั่นนะครับยังจัดไม่ดีมากครับมีรองเท้ากีฬาอยู่2คู่ตรงนี้ นี่ครับมีสติกเกอร์ Carnival ด้วยสปอนมาได้นะครับนี่เก้าอี้ตัวนี้ เป็นเก้าอี้ที่ผมใช้รีวิวในสตูเก่านะครับของสวาซี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูแค่นี้เนาะ เฮ้ยมันกลางเอง อุ้ยตกใจนะครับ เฮ้ยตรงนี้ spoil ไม่เอา ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับโซนสุดท้ายก็จะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับเป็นโต๊ะทำงานมีกล่อง iMac อยู่ไม่รู้จะเก็บไหนครับกล่องโคตรใหญ่ นี่ครับนี่คือโต๊ะทำงานนะครับมีกาแฟที่ละลายหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ setup ประมาณนี้ครับ iMac 2019 27 นิ้วนะครับ นี่ iPad วางไว้ดูสคริปต์นะครับนี่สคริปต์ตัวเล็กๆนะเนี่ย <laughs> ลำโพงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ผมทำงานด้วย iMac เครื่องเดียวเท่านั้นครับแล้วก็โซนสุดท้ายก็จะเป็นกล่องเก็บรองเท้าของ Sneaker Box นะครับนี่ตัวนี้สวยมาก6กล่องก็ส่วนใหญ่ผมก็เอาไปเก็บพวกอุปกรณ์กล้องนะครับนี่ Sony ตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จต่างๆนะครับนี่อุปกรณ์แล้วก็มีกล่องรองเท้าที่ไม่มีรองเท้าข้างในแล้ว ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะ room tour กันแบบเร็วๆเลยนะฮะว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับอยากจะให้ทุกคนเริ่มปรับตัวกันใหม่เหมือนกันนะผมก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยพอเปลี่ยนฉากแล้วแบบเฮ้ยเราจะถ่ายกันยังไงวะเนี่ย ก็เหมือนแบบได้ set zero อีกทีนึงครับได้แบบ มันท้าทายดีมันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนึงนะครับกับเพื่อนๆทุกคนเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กด subscribe ลงไปตอนนี้เลยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับแล้วผมขอ spoil หน่อยว่าเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยจะมีรายการใหม่ออกมานะครับเป็นการไลฟ์คุยกันเนาะอยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับตอนนี้ชื่อรายการยังไม่มานะแต่คอนเซปต์รายการทำเรียบร้อยแล้วอยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับช่องของ KER WU จะมีการไลฟ์คุยกับเพื่อนๆแล้วนะครับทุกอาทิตย์เนาะ spoil ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวไป เริ่มถ่ายรีวิวกล่องรองเท้าที่กองข้างหลังนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้ดูรีวิวที่เยอะมากๆนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะไม่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ ใครอยากจะสปอนเซอร์นะครับหรือว่าติดต่องานนะครับก็ ลงไปดูข้อมูล description ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับติดต่องานมาด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ Peace out.